ต้องหันกลับไปมองครับท่านผู้ชม โอ้โห
แปลกมากเลยนายธนู
พี่ค่ะ
เราสนายเดินอยู่ดีๆมีลมผ่านวูบไปเลย
อู้
อย่างกับสิบล้อรถสิบล้อเฉียวนะ <laughs> มีอะไรหรือเปล่า
เออ คือว่าขอเดชะพี่ค่ะ คือว่าตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะแล้วทำไมหน้านี่ แดงแป๊ดเลยไปโดนใครเขาจูจุ๊บมาฮะ
จริงเหรอพี่ค่ะ
จริงๆเนี่ย
โถ
แดงเลยเนี่ย
ก็ไอ้ขุนโจรกฤษณะพี่ค่ะ มันเข้ามาขโมยทองแต่ว่ามันขโมยทองไปไม่พอมันยังหอมแก้มของฉันอีกพี่ค่ะ
ฮะ ไอ้คุณโจรกฤษณะมันหอมแก้มนายธนูเหรอเนี่ย
พี่ค่ะน่าเจ็บใจจริงๆ
เอ๊ะ มันทำอย่างนั้นได้ยังไงแปลกนะแปลกเลย
นั่นน่ะสิ
ทำไมมันมาชื่นใจที่ฉันล่ะ
อะไรนะพี่ค่ะ
นะ
อะไรนะอะไรนะ
ทำไมมันทำอะไรอย่างนั้นล่ะ
พืช ขอบคุณมากนุชา
ดูสิยังไม่พูดให้อีก <laughs> นี่
เขาง่วง
นายธนูไม่เป็นไรนะ เราแปลกใจมากเลยว่าทำไม เอาตังค์ก่อนเนาะ
พี่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ครับ
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณเจ๊
ขอบคุณ
ขอบคุณ
กุ๊ก
นะครับ
นะคะ
สำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะ
ขอบคุณแม่กุ๊กไก่นะคะ
ขอบคุณครับมอบให้กับพระเอกสอนรามแล้วก็นางเอกน้องปอยของเรานะครับ
ขอบคุณบีพีนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะ
คืนวันพรุ่งนี้มีโอกาสก็ตามไปครับจังหวัดเพชรบุรี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
พี่เปิ้ลนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณแม่บีพีนะครับ
นี่ครับ
พง
อุ้ย
เร็วๆ
อะไรตกใจหมดเลย
เฮ้ย หม่อมฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไงดีพี่ค่ะ
ไอ้คุณโจรกฤษณะมันมาขโมยทองไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่ค่ะ
แสดงว่ามันอยากจะลองดีกับเราอัศนัยบังอาจบุกเข้ามาในวังหลวงยังไงมันก็ไม่รอดออกไปแน่นอน
ทำไงดีพี่ค่ะ
เราจะสั่งทหารตามจับตัวมันเดี๋ยวนี้แหละไอ้คุณโจรกฤษณะ
ต้องอย่างนี้
ส่วนเรื่องทองเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปเดี๋ยวเราอัศนัย จะไปเบิกทองในท้องพระคลังหลวง ให้กับนายธนูใหม่ก็แล้วกัน
ขอพระทัยมากเลยพี่ค่ะ
และได้หลับได้นอนบ้างหรือยัง
อ๋อ หม่อมฉันตั้งใจเอาไว้แล้วพี่ค่ะว่าเดี๋ยวหม่อมฉันจะกลับศรีรัตนาเลยพี่ค่ะ
อ๋อจะเดินทางกลับแผ่นดินศรีรัตนาตอนนี้เลย
พี่ค่ะพระองค์ท่าน
อ่ะไม่เป็นไรนี่ก็ รุ่งสางพอดีเลย ก็คงจะเดินทางสะดวกแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าไม่ง่วงแน่ใช่ไหม
ไม่ง่วงพี่ค่ะหม่อมฉันต้องรีบกลับแล้วพี่ค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ
ถ้าอย่างนั้น
ตามใจนายธนูก็แล้วกันถ้าจะกลับเราก็ขออวยพรให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ
หม่อมฉันทูลานะพี่ค่ะพระองค์ท่าน
ไปรถ
และแล้ว
ราณี
ความจริงก็หนีจริงไม่พ้น
เจ้าพี่ไหมคะ เจ้าพี่ เจ้าพี่ฟังหม่อมฉันก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าพี่คิดนะเพคะ
พี่จะไม่ว่า เธอสักคำ
เจ้าพี่
ที่เธอมาทำ กับฉัน แต่มันช้ำ อยู่หลายชั้น มันอัดอั้น สุดเอ่ย พี่นึกเบื่อโชคชะตา พี่อยากจะฆ่า ตัวตาย
เจ้าพี่
เพราะเธอเป็นหญิง ใจร้าย ไม่รัก ก็ไม่ เฉลย ไม่น่าโกหก ปกปิด ว่าเอาชีวิต สังเวย ราณี เจ้าก็คงจะรู้นะ ว่าคนเราเนี่ย มันเลือกเกิดกันไม่ได้ สวรรค์เบื้องบน ได้ส่งให้ข้าอัศนัย ได้เกิดมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแผ่นดินโยนก แต่พระองค์ใดเล่า ที่ได้กำหนดโชคชะตาของข้า ให้เกิดมาเป็นคน ต้องทุพพลภาพ ลอยเปรี้ยเสียขา เจ้ารู้ไหมดานี ว่าข้าอัศนัย มันสุดแสนที่จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่อันทุกนี้ มันได้หายไปจากใจของข้า เมื่อยามที่ข้าได้พบเจ้า ราณี เจ้าเปรียบเสมือนยาวิเศษ ที่มารักษาแผลใจของข้า และเป็นกำลังใจให้ข้าได้มีชีวิตอยู่ ต่อสู้กับชะตากรรมที่เป็นอยู่ แต่ทำไม ต้องเป็นเจ้านะราณี ที่มาตอกย้ำความเจ็บปวดนี้ให้มันชอกช้ำ และมาสร้างความอับอายให้กับข้าซะเลย เจ้าทำแบบนี้ เหมือนกับว่าเจ้าต้องการฆ่าเราทั้งเป็น ความรักมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันง่ายๆ ไม่เป็นไรราณี ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าไม่เคยรักข้าเลย
เจ้าพี่
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราอัศนัยก็จะไม่เอ่ยปากขอร้อง ให้เจ้ามาแต่งงานด้วยอีก ชาตินี้เราคงไม่ได้พบกันอีกนะ ราณี อย่าหาว่าเราเสือกสายไล่ส่งเจ้าเลย ราณี ราณี เจ้ากลับไปซะเถอะ ไม่ต้องมาหาข้าอีก กลับไปเถอะนะ
เชื่อก่อนนะคะ ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน หม่อมฉันเดินนี่มันโง่เขลาเบาปัญญาเสียยิ่งนะ ที่ได้มองข้ามความรัก ที่เจ้าพี่ไม่ให้แก่หม่อมฉัน บัดนี้หม่อมฉันได้รู้สึก หม่อมฉันได้รู้สำนึก หม่อมฉันได้ประจักษ์ในความรัก ที่เจ้าพี่มอบให้แก่หม่อมฉัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันดานีคนนี้ จะขออยู่รับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาท ของเจ้าพี่อัศนัย จนกว่าชีวิตของหม่อมฉันจะหาไม่เพคะ
พูดจริงเปล่าไม่รู้อ่ะ ราณีจะแต่งงานด้วยแล้ว ใช่